พิเศษจ้า วันนี้ข่าวเด็ดเด็ดกว่าเมื่อวานอีกนี่จ้า เมื่อวานลงไปทำข่าวเด็ดที่ห้วยจ้า ยายก็เลยเจอสิ่งนี้จ้า เพื่อนๆ เห็นไหม ไม้นี่ก็สวยจังเลย ไม่รู้ก็เป็นรากไม้อะไร หรือว่าไม้ตะเคียน หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาพาเพื่อนๆมาชมจ้า สวยไหมจ้า นี่จ้า ลักษณะเขา ลักษณะเขาเป็นอย่างนี้จ้ะ รากไม้จ้า อยู่ในห้วยโบราณ ลักษณะเขาจะเป็นเช่นนี้ สวยไหมเพื่อนๆ แปลกเนาะ ตาเห็นก็เลยเก็บมาเนาะ ยายก็ตาไปเมื่อวาน นี่เห็นบอ นี่จ้า เห็นก็เลยเก็บมา ให้เบิ่งว่าเขาแปลกจริงๆ แปลกมากนี่จ้ะ ชมเขาจ้า สวยจริงๆ สวยจ้า ให้ให้เพื่อนๆชมดูจ้า นี่จ้า ลักษณะเขา อ้อม นี่ งามบ่เพื่อนๆงามบ่ไม้รากไม้เด้อนี่รากไม้โบราณก็จะเป็นรากตะเคียนเนาะบาดนี้ตาเก็บมานี่เมื่อวานเบิ่งเบิ่งเบิ่งซังนี่งามงามหมุนเอาหมุนจ้า หมุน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 อีกหน่อย หมุนอีกหน่อยนี่ นี่จ้าเพื่อนๆงามบอคืออยู่ได้หรอ งามจ้า